เอาล่ะผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะฮะเราจะมารีวิว iPhone SE สอง นะผมนะกับการใช้งาน สี่ เดือนแล้วนะผมนะสำหรับเครื่องนี้นั่นเองนะผมนะ
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยเครื่องนี้นะครับก็ ซื้อมาตอนตุลาเนาะเออตุลาตอนปี สองพันยี่สิบสามนะผมนะเออก็ตอนนี้ก็สภาพก็ปกติดีนะเออยังไม่มีอะไรเนาะหน้าจอก็ปกติดีเนาะแต่ว่า รู้สึกว่าถ้าถ้าเราไม่ระวังอ่ะเอาจริงจอมันก็เป็นรอยได้เหมือนกันนะเออแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยผมว่ารอยก็เกิดยากพอสมควรเลยไม่ได้เกิดง่ายขนาดนั้นนะครับอันนี้สำหรับจอแท้นะถ้าเป็นจอเทียบเนี่ยมันจะอีกแบบหนึ่งเลยนะครับนะจอมันจะเป็นรอยง่ายมากนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดฟิล์มนะซึ่งเครื่องนี้ก็แน่นอนครับยังไม่ได้ติดฟิล์มเลยนะฮะเออโอเคเรามาเรื่องกล้องนะฮะกล้องก็ detail รายละเอียดนะครับก็ประมาณนี้เลยนะเออมันก็ถือว่าชัดชัดดีแหละนะครับสำหรับเครื่องนี้นะส่วนงานวิดีโอนะตัวนี้ก็ได้ถึง สี่ เค หกสิบ frame rate แน่นอนนะครับผมนะระยะ focal length ตัวนี้ ยี่สิบแปด มิลเนาะเออยี่สิบแปด มิลนะครับประมาณนี้นะฮะเออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องความจุนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องความจุเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลำบากใจอยู่พอสมควรเลยนะครับนะ <laughs> เห็นไหมลำบากใจมากๆนะฮะเพราะว่าผมใช้ไปแล้วหกสิบสามจิกนะฮะเอาง่ายๆผมเหลือแค่จิกเดียวเท่านั้นนะครับเหลือแค่หนึ่งจิกเท่านั้นนะครับมันก็อาจจะไม่พอนะครับผมซึ่งสิ่งที่กินเยอะที่สุดก็เป็นแอปรูปภาพนั่นเองนะครับนะอันนี้มันก็รวมหมดแหละฮะพวกวิดีโอรูปภาพถ่ายรูป live photo อะไรเงี้ยรวมหมดนะครับผมนะ โอเคซึ่งระบบนะผมกินไปอยู่แปดกิกนะฮะเออ แปดจุดห้าแปด กิกนะผมแล้วก็ข้อมูลระบบนะฮะ แปดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสอง เมกะไบต์นั่นเองนะฮะอันนี้ผมไม่รู้ว่าที่มันหายไปเนี่ยมันเพราะว่า <laughs> ผมปล่อยให้แมมเต็มหรือเปล่าเออเพราะว่ามันจะมีอยู่บางครั้งนะฮะที่ปล่อยแมมเต็มแล้วแมมได้กลับมานิดหน่อยนะฮะเออจริงๆก็อย่าหาทำนะฮะ <laughs> ถ้าเกิดเครื่องเต็มแล้วเคลียร์นะครับเดี๋ยวเครื่องมีปัญหานะผมเออแบตเตอรี่ก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเนาะเหมือนเดิมสแกนนิ้วนะครับความเร็วอ่ะเดี๋ยวดูนะความเร็ว ชึบ ชึบ คือผมกดลงไปนะกดปุ๊บอ่ะเดี๋ยวดูนะ ผมไม่ได้กดกดสวิตช์เลยนะกดกดลงไปปุ๊บอ่าถ้ากดถ้ากดลงแล้วปล่อยอ่ะเออมันอาจจะไม่สแกนนะผมนะแต่ถ้ากดลงปุ๊บอ่าแล้วปล่อยอย่างเงี้ย ทันเนาะสแกนทันนะครับความเร็วก็ถือว่า ดีเลยนะดีเลยเร็วใช้ได้นะครับแล้วซึ่งในตอนนี้ครับกล้องที่ผมถ่ายนั่นก็คือ iPhone สิบสาม mini นั่นเองนะผมนะเห็นปะ <laughs> iPhone สิบสาม mini นะครับอันนี้คือกล้องหน้าจาก เอ ซี สอง นะครับประมาณนี้เลยนะ feel ก็นั่นแหละครับประมาณ iPhone สิบเอ็ด นั่นแหละนะครับแต่ว่าเป็น feel ที่แบบมุมแคบนะครับเออมุมแคบกว่า สิบเอ็ด แน่นอนนะฮะ ประมาณ เท็น อาร์ นะเออมุมประมาณ เท็น อาร์ แต่ความ ความสวย detail ผมว่าประมาณ สิบเอ็ด นะครับวิดีโอกล้องหน้าประมาณนี้ครับ Full เอช ดี สามสิบ เท่านั้นนะ อืมเสียดายจริงๆ เอส อี สาม ก็ยังได้แค่นี้นะครับ อันนี้ก็เสียดายมากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเครื่องเล็กแล้วอยากได้วิดีโอแบบจัดเต็มนิดนึงนะครับ ก็นี่แหละฮะ สิบสาม mini นะครับ ได้ สี่ เค หกสิบ frame rate ทุกเลนส์เลยนะครับ เลนส์หลัก ultra wide เลนส์กล้องหน้า เออ <laughs> มันมีอยู่สามเลนส์เนาะ ซึ่ง สิบสาม mini ข้อดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เอ่อ มันได้กันสั่นเต็มระบบทุกอย่าง แล้วก็มี เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับนะ ซึ่งอันนี้ผมก็เดี๋ยว ผมว่าคลิปนั้นน่าจะลงไปแล้วแหละนะครับ ถ้า ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ลงอะนะ <laughs> แต่วันนี้ผมยังไม่ได้ลงคลิปที่ลองถ่าย เอช ดี อาร์ นะผมนะ เออ ผมก็เลยยังไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราลงแล้วเนี่ย YouTube เราสามารถดูได้เลยไหมนะฮะ เออ เดี๋ยวรอรอชมนะ รอชม <laughs> แต่จริงๆ ถ้าคลิปนี้ on แล้วก็นั่นแหละ แสดงว่าคลิปนั้นก็ on ไปแล้วด้วยนะฮะ อ่ะ ส่วนการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ TikTok นะครับ TikTok ก็ อ่า เดี๋ยวรอเน็ตแป๊บหนึ่งนะฮะ ทำไมตอนรีวิวทุกครั้งเน็ตมันชอบช้า <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ฮะ ลื่นๆเลยครับ ลื่นๆเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเค เรามาถึงเรื่อง ไอ จี กันเลยดีกว่านะครับ ไอ จี นะครับ ก็ลื่นเลยนะครับ อืม แน่นอนครับ อืม ลื่นปื๊ดๆนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ความลื่นนะครับนะ โอเค สำหรับ ไอ จี ผมก็นี่แหละฮะ ตามนี้แหละนะฮะ <laughs> ไปติดตามกันได้นะฮะ อ่ะ เผื่อใครอยากรู้นะครับ กล้อง TikTok ใน iPhone SE สอง นะฮะ ก็ feel ประมาณนี้เลยนะฮะ <laughs> เออ feel ประมาณนี้นะครับ มี มีความ beauty อยู่แล้วนะครับ เออ ประมาณนี้นะ ส่วนกล้องหลังก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ กล้องหลัง เออ เอามามันจะใส่เอฟเฟกต์ เดี๋ยวนะ เอฟเฟกต์ทำไมไม่ขึ้นนะ <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้คือรูปจากกล้องหน้าเลยนะครับนะ อันนี้ถ่ายสดๆเลยนะครับ ความคม detail นะครับ ก็เอาจริงคมเลยนะครับ ถือว่าคมอยู่เนาะ แต่ว่ามันไม่มี auto focus นะครับ พอมันไม่มี auto focus เนี่ย มันก็ถ้าเราเอาหน้าใกล้มากกว่านี้นะครับนะ ภาพมันก็อาจจะเบลอๆนิดนึงเนาะ ส่วนกล้องหลังนะครับ ก็ประมาณนี้แหละฮะ คือผมว่า detail อะไรอย่างเงี้ยเก็บดีเหมือนกันนะครับผม เออ ไม่แย่เนาะ สำหรับกล้องหลังไม่แย่ ถือว่าดีมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับ เอส อี สอง เนาะ แต่ว่าถ้าสู้ สิบสาม mini อ่ะ ผมลองเปรียบเทียบคร่าวๆนะ อันนี้เดี๋ยวค่อยทำคลิปอีกทีนึงนะฮะ คือ เอส อี สอง เนี่ย ข้อดีคือเซ็นเซอร์เล็กใช่ไหม auto focus เวลาโฟกัสใกล้ๆอ่ะ มันจะเข้าได้ใกล้มากกว่า สิบสาม mini อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับนะ สิบสาม mini เนี่ยเราต้องแบบประมาณเนี้ยนะครับ ถึงจะโฟกัสเข้านะครับ ถ้าใกล้แบบนี้ของ สิบสาม mini ก็อาจจะเบลอนะครับผม เออ feel ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องแลกกันละฮะ คือโฟกัสใกล้ไม่ได้ใช่ไหม แต่ได้เรื่องของกลางคืนนะครับ ถ่ายกลางคืนได้ดีขึ้นนะครับ แต่ผมว่าที่มัน auto focus ใกล้ไม่ได้เนี่ยอีกส่วนหนึ่งเพราะว่าเอ่อชิ้นเลนส์มันใหญ่ขึ้นนะครับ พอชิ้นเลนส์ใหญ่ขึ้นเนี่ย จริงๆเลนส์มันต้องยาวขึ้นด้วยนะฮะ แต่มือถือมันไม่สามารถจะทำยาวกว่านี้ได้นะครับนะ มันก็เลยต้องปูดกล้องนิดนึงนะครับ อืม นั่นแหละ ก็อาจจะเป็นเหตุผลด้วยแหละนะครับนะ ที่แบบว่า Auto Focus ได้แบบใกล้มากไม่ได้นะครับนะต้องใช้เลนส์ Ultra Wide แทนนะครับนะแล้วก็ทำเป็น macro นะฮะเอออย่างพวก iPhone สิบสาม Pro Series นะฮะ สิบสาม Pro สิบสี่ Pro สิบห้า Pro อะไรอย่างเงี้ยทำได้แล้วนะครับแล้วนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะที่กล้อง iPhone มันแบบมันนูนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะก็เพราะเหตุนี้แหละครับขยายขนาดเซ็นเซอร์ให้ใหญ่ขึ้นเพื่อถ่ายกลางคืนได้ดีขึ้น แต่ก็ต้องแลกกับ Auto Focus ขนาดเลนส์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ความปูดของเลนส์ด้วยนะฮะอืมประมาณนั้นเนาะแต่ว่า iPhone รุ่นนี้นะครับ มันยังแบบ ใช้เลนส์แบบเดิมอยู่นะครับนะ มันเลยปูดแค่นี้นะครับอืมแค่นี้เนี่ยเนี่ยสิบสามมินินี่ผมถ่ายเห็นไหมมันโฟกัสใกล้แบบนี้ไม่ได้แล้ว ผมต้องถอยประมาณนี้นะครับ ถึงจะได้นะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองกด Ultra Wide นะครับ นี่คือ Ultra Wide Lens นะฮะ Distortion ก็ประมาณนี้นะ เออ จริงๆผมว่าเขาแก้มาระดับหนึ่งแล้วนะครับ Distortion นะฮะ จริงๆไม่ต้องซีเรียสหรอก <laughs> เพราะว่ามันก็มีกันเยอะอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ เออสำหรับการรีวิว iPhone SE สอง นะครับ ในระยะเวลา สี่ เดือนนั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย